สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม ฝันเป็นจริงงวดก่อนหลุดนะครับผม ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 1 มีนา 2567 นะครับผม งวดนี้มีสามตัวให้ด้วยเด้อ 968 68 เอ๊ะ 69 นะครับผม ขอโทษขออภัย 98 80 09 14 19 94 นะครับผม งวดนี้มีสองชุดนะ ฝันเป็นจริงนะ ครับผม คลิปนี้แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ หาตัวเลขมานำเสนอ ก็ช่วงนี้เข้าบ่อยนะ ฝันเป็นจริงนะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปพิจารณา สุดท้ายนี้ทางช่องไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ